ฮะ หัวสิออกแล้ว
เอาละนอนนะแม่ลูก นอนนอนนอนลงนอนลง โอ้ย
ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปส่งไปให้ลีเบิ้ง
นอนลงนอนลง หนึ่งสองอืด อืด อืดหนึ่งสอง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 อืด
อืด
อีกสองอืด
อืด
หนึ่งสอง อืด หนึ่งสอง
อื
เอาง่ายๆแล้วล่ะเอาหนึ่ง
ด
นี่นอนนี่จะไป ด่ามัน เอาเรื่องหนึ่งสองอืด หนึ่งสองอืดหนึ่งสองอืด หนึ่งสองอืด หนึ่งสองอืดเร็ว เอา
บ่ทัน
ดิ่ง เอาหนึ่งสอง บิด นอนลงนอนลง หนึ่งสองอืด เอาเร็ว หนึ่งสองอืด หนึ่งสอง
หนึ่งสอง สาม อืด
นอนลงลูก
แบงแบงแบง
เด้งหนึ่งสอง
หนึ่ง
ออกไปเลย จะไปจองบึงมันก็ไหลจะปาก หนึ่งสองอืดเอานอนลง นอนลงนอนลง หนึ่งสองสามหนึ่งสองอืด หนึ่งอืดหนึ่งสองอืดหนึ่งสองอืดหนึ่งสองอืดอืด อืดหนึ่ง
หนึ่งสอง
อืด หนึ่ง
อืด
สอง
อืด
หนึ่งสอง
อืดออกมาเร็ว
เอาหนึ่งสอง
เดี๋ยวออกมาเร็ว
หนึ่งสอง
อืด อืด
หนึ่ง
หนึ่งสอง
ดังเลย
อืด
เอาหนึ่งสอง
อืด
หนึ่งสอง หนึ่งสอง นอนลงลูกนอนลง หนึ่งสอง
นอนลงเร็ว
หนึ่งสอง เอา หนึ่ง สอง
อืด
จำเป็นลูกหนึ่งสอง
หนึ่งสอง เบ่งเร็ว
หนึ่งสอง
ใหญ่ได้นี่
หนึ่งสองสามหนึ่งสอง นอนลงลูกนอนลงหนึ่งสอง หนึ่งสอง นอนลง นอนลง
นอนลง
หนึ่ง สองหนึ่งสองสามหนึ่ง สอง หนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสอง เอาหนึ่งสอง หนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่งสอง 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 หนึ่งสอง
อย่าไปดึงมัน
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
อย่าไปดึงมันพ่ออย่าไปดึงมัน
ไม่จะไปเฮ็ด ให้หยุด เอา เอาละ เอาลงหลานนอนลง หนึ่ง เอาไม่มัน จะเปียกโยกโยกไฟมันดิ หนึ่งสอง ตรงนี้กำลังจะออก ไฟยกกำลังจะออกนะ
ไว้หน่อยแลบลิ้นแค่แลดแค่แลดอยู่พ่อ
ไฟยกกำลังจะออกเลยเอาหนึ่งสองเบรกไหมลูก
หนึ่งสอง อื
เอา
ด
แม่หน่อยเท่านี้คำนำกินเอา หนึ่งสอง หนึ่งสอง
หนึ่งสองอืดหนึ่งสอง
หนึ่งสอง ปวดแล้วเอาไป
เอาบาทนี่
หนึ่ง บึ้งสอง
หนึ่งสองลงมา
เอาลง
ลงมา
หนึ่งสอง
อ้าวอุ้ยตกลงหมดแห้งเลย
โอ้โห
ปะโต
ทั้งที่
โอ้ยนอ ตัวแม่ ตัวแม่ติพ่อ ลืมตาแล้วน้องลืมตาแล้ว โอ้ยนอ พ่อ เลือดมันออกมาแล้ว
เฮ้ย เอา
โอ้ย ตัวยังนี่ตัวพ่อเจ้
เจ็บปาก
ตัวผูบ่ โอ้ น้องเอ้ย ปฏิโท ไปเล่นน้ำไอ้น้ำโชคเด้อบาทนี่ โอ้ยโชค น้ำโชคมาเบิ่งน้องแม่ผู้หนาบักน้ำโชคอ่ะ ปะโต ปะโต ออกแล้ว
งานเดียว
เอาไปเล่นน้ำไอ้น้ำโชควะเนี่ย ตัวผู้ปะ
เป็น จึงที่
<laughs> มันออกไหมเนาะ ยังติ ตอนกำลังสิออกคือแลบลิ้นแคดๆอยู่
เงี้ยดิ นกใจหลายน้ำบอก
โอ้โซโซ
ครับ เจ็บ
โอ้ยน้องนั่นชอบมาเบิ่งน้องเนี่ย นั่นแหลบลิ้นแคลดแคลดอยู่หันละ
เงี้ยดิ
ทำความสะอาดลูก ข้อตันผู้รู้อยู่ ขามันคือนี่ขามันคือออกมาสิ
เดี๋ยว
ตอนยังพ่อได้ลองเปิดเบิ้งนะ
เดี๋ยว
ให้รีเบิ้งให้รีเบิ้ง
ตัวเมีย ตัวเมีย
เย้ น้องน้ำเพชร
น้ำเพชร